และตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักเบานะครับ สวัสดีครับ ผมเซลแม็กกี้ร้านดีเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูรถสไตล์ Hyper Naked นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ Yamaha MT09 นะครับ คันนี้เป็นรถปี 19 ไมล์ก็วิ่งมาแค่ 13,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และราคาร้านเราขายอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับ MT09 เป็นเครื่องยนต์แบบ 3 สูบเรียงขนาด 847 ซีซี ถังน้ำมันบรรจุได้ 14 ลิตร และน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 193 กิโลกรัม ของแต่งก็จะมีชิลแบบใสนะครับ เบรก Brembo แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มือคลัตช์ PWM นะครับ แล้วก็จะมีกันสะบัด Hyper Pro ต่อมานะครับก็จะมีการ์ดหม้อน้ำแล้วก็มีสายถักแต่งจากเอนะครับสำหรับของแต่งด้านหน้าที่ผมพูดมานี้นะครับ ใครที่เป็นสายซิ่งนะครับ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับตัวเครื่อง CPT คันนี้นะครับ ผมก็ทำการเช็คเรียบร้อยนะครับ สภาพนี่ใหม่มาก ไม่มีตำหนิร่องรอยเลยนะครับ ส่วนตัวเบาะแต่งคันนี้นะครับ จะมีแถบลายพรางจากแบรนด์ Redline นะครับ และตัวท่อเป็นแบบ slip-on แท้จาก Akrapovic เสียงนี่นุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวท้ายจะมีไฟเลี้ยวแต่งแบบ LED มาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับส่วนสูงแม็กกี้นะครับจะอยู่ที่ 180 เซนติเมตรนะครับ การวางเท้าของผมเนี่ยจะวางได้เต็มพื้นเลยนะครับและลูกค้าที่ตัวเล็กกว่าผมนะครับ อาจจะต้องใช้เทคนิคการสไลด์ก้นนิดหน่อยนะครับ เพื่อประคองรถนะครับ และตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักเบานะครับ ใครที่ไม่มั่นใจนะครับ ลองเข้ามาคร่อมที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านเราเปิดบริการทุกวันครับ ส่วนตัวยางนะครับ ทางร้านเราก็จับเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ยางของ Continental และลูกค้าที่อยากได้รูปหรือว่าคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อเซลล์แม็กกี้ได้เลยนะครับ ส่วนพวกค่าใช้จ่ายโปรโมชั่นและเครดิตต่างๆอ่ะถ้าลูกค้าไม่มั่นใจเดี๋ยวแม็กกี้ดูแลให้ครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับก็ผ่านมาตรฐานการคัดรถที่ร้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มี warranty ของร้านและบริการหลังการขายสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถร้านเรานะครับไม่ต้องห่วงเรื่อง service เอารถเข้ามา service ที่ร้านเราได้ เรามีทีมช่างคอย support อยู่ตลอดนะครับและราคาคันนี้ร้านเราขายอยู่ที่ 315,000 บาท ลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์คันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 99,000 บาท ผ่อนเดือนละ 6,300 บาท ผ่อนได้สูงสุด 4 ปีหรือ 48 งวดนะครับ และซีซั่นนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ส่วนลดเยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนเอกสารการจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละ 3 ชุด ใช้คู่กับสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด และ statement ย้อนหลัง 6 เดือนสำหรับเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับ ใช้เป็นพวกใบจดทะเบียนการค้า หรือทวี 50 ใช้คู่กับ statement ย้อนหลัง 6 เดือนเช่นเดียวกัน โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนะครับ เสียงนี่เร้าใจมากเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของรถบิ๊กไบค์รุ่นนี้ หรือว่ารถบิ๊กไบค์รุ่นอื่นในร้านเรานะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ www.dbigbike.com หรือจะติดต่อเซลแม็กกี้ไลน์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ 066162 ตอง0แล้วก็ 4 ติดต่อได้ 24 ชั่วโมงครับ ถ้าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับภายใน 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ